ปกติโดยทั่วไป อันนั้นก็เป็นข้อเท็จจริง ที่เรา หักล้างว่านายชัยพล
มีค่าเฉลี่ยของ
ของเครื่องจับเท็จ <coughs> เป็นปกติ คำว่าเป็นปกติก็เท่ากับว่า นายชัยพลวิภาก็เป็นคนที่มีจิตใจงามเช่นคน ปุถุชนทั่วๆไป มีความรักเด็กมีความเอื้ออารีไม่แตกต่าง ชนทั่วไป เราก็เชื่อว่านายชัยพลวิภา ไม่มีจิตใจชั่วช้าเลวทราม ถึงขนาดอุ้มน้องไปปล่อยทิ้งไว้ บนภูเขา ให้อดน้ำอดข้าว ไปต่อหน้าต่อตา อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงหนึ่ง ที่เราต่อสู้และหักล้าง ประการสำคัญอีกอันหนึ่งในข้อเท็จจริง เราก็สืบ เหตุจูงใจ ว่าการสูญเสียครั้งนี้ มีมูลเหตุจูงใจ หรือมีแรงจูงใจใดๆที่จะทำให้นายชัยพลวิภา รวมทั้งนางสมพรหลาโพกระทำการในครั้งนี้ แรงจูงใจโดยทั่วไปก็เป็นที่ทราบกันว่าการแย่งผลประโยชน์หรือการได้รับประโยชน์ใดๆจากการสูญเสีย ในครั้งนี้ ก็ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า นายชัยพล วิภาหรือนางสมพรหลาโพได้ประโยชน์โดยตรงใดๆจากการตายของน้องเช่นประโยชน์จากได้รับกรมธรรม์ประกันภัยจากการประกันชีวิตหรือการประกันใดๆ ไม่ปรากฏ ความจริงไม่ปรากฏอันนี้ขึ้น ประการที่สอง มีความอาฆาตแค้น ต่อกันหรือไม่อย่างไร ก็ไม่พบ ข้อเท็จจริงว่า ความอาฆาตแค้นกันตรงกันข้าม ครอบครัวทั้งสองคือฝ่ายโจทก์ร่วมกับจำเลยทั้งสองและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จำเลยที่สอง คือนางสมพรเป็นพี่สาว ของนางสาวิตรี ตามสายโลหิต พบว่าไม่มีความโกรธแค้นไม่มีความอะไรกัน ในวันเกิดเหตุยังออกไปวัด จี พี เอส ที่ทุ่งนาซึ่งมีสวนมีที่ดินติดกัน ครับก็ไม่ปรากฏ
ข้อเท็จจริงนี้
นี้ ความแรงจูงใจอันสุดท้ายก็คือกามารมณ์ นายชัยพลก็ไม่ใช่คนที่มีจิตใจร้ายต่อน้อง และไม่มีความรู้สึก ทางเพศต่อเด็กอายุเพียงแค่สามปี โดยสรุป ในข้อเท็จจริง เราก็เอาสภาพ ศพ หรือพูดง่ายๆก็คือการสืบจากศพ เราเอาข้อเท็จจริงจากศพ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแพทย์นิติเวชตรวจมาหักล้างข้อกล่าวหาทั้งหมดที่เราต่อสู้ไว้ จากการชันสูตรพลิกศพ ของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ทั้งศาลจังหวัดมุกดาหาร โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์และสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ ไม่พบร่องรอย การถูกประทุษร้าย ตามเนื้อตัวร่างกาย ไม่พบสารพิษ หรือ อาหารใดๆที่เป็นพิษในหลอดอาหาร รวมทั้งในกระเพาะอาหาร ประการสำคัญ อีกอย่าง ก็คืออวัยวะเพศไม่ฉีกขาดพรหมจารียังอยู่ครบวงสมบูรณ์ ประการสำคัญที่สุดซึ่งเราสืบจากศพ ซึ่งเราเอาศพมาหักล้าง ประการสำคัญที่สุดก็คือไม่พบ ดี เอ็น เอ ของจำเลยที่หนึ่งคือนายชัยพลวิภาในร่างของน้อง รวมทั้งของ นางสมพรหลาโพ นอกจากนี้ก็ยังไม่พบ ดี เอ็น เอ ของจำเลยทั้งสองในกางเกงที่น้องใส่ในวันเกิดเหตุด้วย เราจึง เราจึง เอา ข้อเท็จจริงตามหลักนิติเวชมาหักล้างข้อกล่าวหาของฝ่ายโจทก์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นว่าการเลื่อนคดี ฟังคำพิพากษาในครั้งนี้ ก็ไม่ส่งผลใดๆ ต่อแนวทางต่อสู้คดีของสำนักกฎหมายธรรมรังสี ก็เราก็ยังเชื่อ ในความบริสุทธิ์ว่า จำเลยทั้งสอง ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องหรือไม่ได้กระทำผิด ในคดีที่น้องชมพู่ เสียชีวิตและหายตัวไป ครับ ท่านสงกรานต์มีอะไรแถลง
คือคดีนี้นะครับ มีพยานหลักฐานจำนวนมาก ในสำนวนคดีนะครับ อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลซึ่งศาลท่านยังไม่มียังไม่มีคำพิพากษา รายละเอียด เยอะมากนะครับเยอะมากแต่ว่า ลึกๆนะก็ไม่ขอเปิดเผยนะครับเรื่องคดีเพราะว่า ท่านกำลังทำคำพิพากษาอยู่นะครับ ส่วนส่วนประเด็นของคดีอย่างที่เคยแถลงแล้วว่า ในคดีนี้นะครับเราต่อสู้ว่าจำเลยไม่ได้ทำผิด นะ และนอกจากนี้เราต่อสู้ว่าการสอบสวนไม่ชอบ การได้มาซึ่งพยานหลักฐานไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีเหตุผลต่างๆอย่างไรนะฮะก็ปรากฏในสำนวนนะฮะ ส่วนจำเลย ที่ต่อสู้คดีไว้ไม่ว่าพยานบุคคลที่อ้างถามที่อยู่ก็ดี หรือนิติเวชก็ดีหรือนิติวิทยาศาสตร์ก็ดี หรือพฤติกรรมสุนัขก็ดีหรือพฤติกรรมเด็กก็ดี พยานหลักฐานต่างๆฝ่ายจำเลยนำพยาน ผู้เชี่ยวชาญผู้เกี่ยวข้องนำสืบไว้ในสำนวนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ แต่รายละเอียด ก็ไม่ขอเปิดเผย ตรงนี้นะครับเพราะว่าศาลท่านกำลังทำคำพิพากษาอยู่นะยังยังไม่เสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคดีนะครับ ลุงพลมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ก็สำหรับลุงพลเองนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับสื่อมวลชนแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามคดีนี้มานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เรื่องราวที่ท่านติดตามมานะครับทางลุงป้านะครับคงจะได้รับความยุติธรรมนะครับในการที่ทีมงานสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับท่านได้ นำสืบในทุกๆมิติอย่างที่ท่านได้กล่าวนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสื่อมวลชนแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่ ให้ความสนใจนะครับในคดีนี้นะครับก็ หลังจากที่นะครับมี การเลื่อนนะครับก็คง ไม่มีผลอะไรนะครับที่จะกระทบในคดีนี้นะครับก็ต้องรอวันที่ ก็ต้องรอวันที่ยี่สิบธันวาคมนะครับ เป็น วันที่จะอ่านคำพิพากษานะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับ ก็ ต้องรอให้ถึงวันนั้นนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์นะครับความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปครับขอบพระคุณครับ
หลังจากวันที่ยี่สิบแล้วมีกรณีที่เคยเลื่อนอีกครั้งหนึ่งไหมคะหากหากหากเป็นไปตามขั้นตอน
ก็ก็ต้องรอดูวันที่ยี่สิบก่อนนะครับว่าศาลท่าน ท่านจะพิจารณาตรงนี้ยังไงนะครับก็ต้องรอนะครับตรงนั้นนะฮะ
เรียนถามลุงพลค่ะความรู้สึกวันนี้ที่เข้าไปใน ห้องพิจารณาค่ะรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ได้เจอกับครอบครัวของฝั่ง น้องชมพู่และได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ
ก็คำถามนี้นะครับก็คือ ทางฝั่งโจทก์นะครับฝั่งโจทก์ร่วมแม่น้องชมพู่นะครับแล้วก็ พ่อน้องชมพู่ก็เข้ามา รับฟังในวันนี้นะครับ ลุงป้าเองก็อยากจะทักทายแต่ว่าก็ด้วยเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเป็น สิ่งที่ต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะครับก็ยังคงเห็น นะครับการเคลื่อนไหวต่างๆของเขานะครับก็ ก็ต้องรอให้ บทพิสูจน์นะครับที่ลุงป้าต่อสู้อยู่นะครับปรากฏก่อนนะครับถึงจะ ว่าด้วย เรื่อง ในอนาคตต่อไปนะครับ
ป้าแตนนะคะ วันนี้ได้เจอน้องสาว พี่ น้องสาว ความสัมพันธ์ ยังไงบ้างคะ
ดังใช่ไหมคะ ค่ะ ได้ใช่ไหมต้องถืออย่างนี้ จริงๆก็ เจอทุกครั้งทุกนัด ที่ เรามาที่ศาลนะคะเพราะว่า พ่อชมพู่กับแม่ชมพู่เขาก็มาทุกนัดเหมือนกับเราเพราะฉะนั้นเจอกันตลอด ทุกครั้งที่มาศาลวันนี้ก็เจอ ก็ปกติค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยเราก็ต่อสู้กันมาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรคู่ขนานหรือคนละแนว นะเราก็หาความบริสุทธิ์คืนความบริสุทธิ์ให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัว นะเขาก็หา หาความยุติธรรมให้กับลูกเขาเพราะฉะนั้นในการต่อสู้ก็ ก็คือเขาก็สู้เราก็สู้ นั้นทุกอย่างเราก็ ให้มันถึงที่สุดค่อยว่ากัน แต่ว่า ความรู้สึกทางครอบครัวเนี่ย สำหรับป้านะคือมันแตกไปแล้ว อนาคตจะเป็นยังไง มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเพิ่มเติมอีกนิดครับ คือ คณะทนายความ รวมทั้ง คณะทำงานของเรา ก็เข้าใจการสูญเสีย ซึ่งเด็กเพียงแค่อายุสามขวบเศษ เราเข้าใจการสูญเสียและรันทดใจเช่นกัน แต่การสูญเสียครั้งนี้ นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องหรือรู้เห็น ในการสูญเสียครั้งนี้เลย เราเข้าใจความรู้สึกอันนี้เป็นอย่างดีครับ อย่างไรก็ตาม แม้คำพิพากษาจะออกมาปรากฏผลเป็นอย่างไร ฝ่ายจำเลย ยินดีและน้อมรับ ในกระบวนการศาลสถิตยุติธรรม ซึ่งปฏิบัติราชการ ในนามพระปรมาภิไธย ของพระมหากษัตริย์ วันที่วันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม สิบโมงเช้า เราพบกันอีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขออนุญาตครับ ถ้ามีการเลื่อนอีกพวกเราจะรู้ล่วงหน้าหรือเปล่าครับ ถ้ามีการเลื่อนครั้งหน้าพวกเราจะรู้ล่วงหน้าอีกหรือเปล่า ทราบล่วงหน้าครับ ไม่ได้ marker เหมือนแบบนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้นะฮะขออนุญาตนะครับคืออย่างนี้นะฮะ ศาลท่านก็ <coughs> คือไม่ได้ marker นะ คืออย่างนี้นะฮะคือศาลท่านก็ ท่านแจงชี้แจงในห้องพิจารณาท่านบอกว่าในส่วนของการเตรียมการของสื่อมวลชนต่างๆมีจำนวนมากบางส่วนก็ขอ เข้ามาถ่ายทำในบริเวณศาลบางส่วนข้างนอกบางส่วนก็อยู่ข้างนอกกันนะฮะก็ยังไม่ครบ